สวัสดีครับคุณพ่อครับ อยากจะสอบถามคุณพ่อว่า คุณพ่อจะอ้างได้อย่างไร ว่าข้อปฏิบัติที่กำลังปฏิบัติอยู่นี้ ถูกต้องตรงตามหลักพระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ครับ
คืออ้างได้เป็นข้อปฏิบัติถูกตรงตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนนะ อย่างเช่นที่พ่อเคยสอนนักสอนหนาที่เรากำลังสนทนาธรรมหรืออัด YouTube กันอยู่เนี่ย เสียงก็มีใช่ไหมเสียงก็ได้ยินนะกำลังปรากฏชัด เราก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป และที่พูดมาเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติถูกอย่างไร พระพุทธเจ้าให้ไปเทียบกับพระไตรปิฎก ตรัสไว้ในมหาปเทสสูตร เราก็ไปเทียบทันที พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเทศนาครั้งที่สอง ตรัสกับปัญจวัคคีย์ที่เรียกว่าอนัตตลักขณสูตรอนัตตลักขณสูตรพระวินัยปิฎกมหาวรรค พระฉบับมหามกุฏเล่มที่6หน้า52ข้อ20ไปตรวจดูได้เลย คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสถามนำก่อนนะถามปัญจวัคคีย์ให้เขาคิดตรองตามให้เป็นความเข้าใจของเขาเองของท่านเองทั้งห้าท่านเนี่ยท่านตรัสถามปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปเนี่ยว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะคือรูปนามกันแล้วกันสรุป ไม่ใช่ตัวตนท่านตรัสอย่างนี้นะคือไม่ใช่ตัวตนหมายความว่าบังคับบัญชาไม่ได้ภาษาบาลีเรียกว่าอนัตตาเช่นเราจะไม่ให้เจ็บป่วยได้ไหมปัญจวัคคีย์ก็ทูลตอบว่าไม่ได้พระเจ้าข้าแล้วรูปเนี่ยท่านตรัสถามมารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงท่านก็ปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้าแล้วตรัสถามต่อไปว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าไอ้ที่ไม่เที่ยงเนี่ยเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าปัญจวัคคีย์ก็กราบทูลถามว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าคือเขาให้ตรงตามและเห็นจริงใช่ไหมตามที่เสียงพระพุทธเจ้ากำลังตรัสอยู่เนี่ยตรัสถามสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ควรเห็นเป็นเราหรือไม่เธอพึงเห็นรูปนามขันธ์ห้าตามยถาภูตญาณทัศนะ คือพิจารณารูปนาม ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ พอจบพระธรรมเทศนา ปัญจวัคคีย์ ทั้งห้ารูปบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นที่เราสนทนาธรรมเนี่ยได้ยินเสียงชัดเราก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป นี่ไง เทียบเคียงได้ถูกตรง ตาม คำตรัสสอนในเทศนาครั้งที่สอง คืออนัตตลักขณสูตร ถ้าไปทำอย่างอื่นเป็นอุบาย ขอให้ชาวพุทธทั้งหลายจงเข้าใจว่า ไม่มีเทวดาหรือมนุษย์ใด จักอาจมีอุบายสอนธรรมได้เก่งไปกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า